ผมเป็นคนสะอาดนะก็เลยไม่ต้องอาบน้ำหลายท่านสงสัยว่าคนสะอาดทำไมไม่อาบน้ำก็มันสะอาดอยู่แล้วนะครับไม่รู้จะอาบไปทำไมนะฮะปล่อยให้คนสกปรกเขาอาบไปก็แล้วกันนะครับมีคนบอกว่าอาบน้ำหน้าหนาวเนี่ยขันแรกมันจะหนาว ขันที่สองขึ้นไปจะอุ่นนะฮะอย่าไปเชื่อนะครับผมลองแล้วผมตัดขันแรกทิ้งนะผมก็อาบขันที่สองเลยครับแม่มเอ้ยเนาะหนาวเหมือนเดิมฮะหลอกกันชัดๆนะฝากไว้ก่อนเถอะโอลานนะไว้ผมฉลาดเมื่อไหร่จะไปหลอกคืนครับทำอายุยืนๆไว้ก็แล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งไปสวรรค์ก่อนเวลาอันควรครับพูดเรื่องไปสวรรค์เนี่ยมีคนพูดกับผมไว้ประโยชน์หนึ่งครับน่าคิดมากเขาบอกว่ามีแต่คนอยากขึ้นสวรรค์แต่ไม่มีใครอยากตายจริงไหมครับแล้วมันจะได้ขึ้นไหมนั่นนะนะสวรรค์น่ะผมก็อยากขึ้นเหมือนกันครับสวรรค์แต่ว่ายังไม่อยากจะขึ้นตอนนี้ครับเพราะว่าผมยังมีความสุขกับการตกอ่างเอ้ยตกนรกอยู่นะข่าวดีสำหรับท่านที่ยังไม่อยากจะไปสวรรค์เร็วๆนะครับนะพูดง่ายๆก็คืออยากจะมีอายุยืนครับฟังทางนี้ครับนะท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าคนเราควรจะมีอายุขัยกันกี่ปี การคำนวณอายุขัยนั้นง่ายๆครับก็คือใช้เลขเจ็ดคูณกับอายุสืบพันธุ์นะฮะหรืออายุที่สามารถมีลูกได้นั่นแหละครับยกตัวอย่างเช่นสุนัขนะฮะสองปีสามารถมีลูกได้ฉะนั้นอายุขัยของสุนัขก็คือเอาเลขเจ็ดคูณกับสองเท่ากับสิบสี่ทีนี้นั่นก็หมายความว่าสุนัขจะมีอายุขัยอยู่ประมาณสิบสี่ปี อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าบ้างนะครับนะฮะทีนี้มาดูอายุขัยของคนเราครับคนเรานั้นสามารถมีลูกได้ประมาณอายุสิบห้าปีนะฉะนั้นอายุขัยของคนเราก็เท่ากับสิบห้าคูณกับเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยห้าปีเห็นไหมครับว่าคนเราควรจะมีอายุขัยประมาณหนึ่งร้อยห้าปีย้ำนะครับคนเราควรจะมีอายุขัยก็คือหนึ่งร้อยห้าปีแต่ในความเป็นจริงครับคนเรานั้นส่วนมากเสียชีวิตประมาณเจ็ดสิบกว่าปีขึ้นไปประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนี่แหละเจ็ดสิบปีนะครับถ้าเราเสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบปีเท่ากับว่าเราขาดทุนไปตั้งสามสิบห้าปีน่าเสียดายนะครับถ้าเราดูแลตัวเองดีสุขภาพดีๆอาจจะมีอายุยืนถึงร้อยปีก็ได้แต่ถ้าอายุยืนแล้วต้องเจ็บป่วยทุกข์ทรมานกับสังขารต้องกลายเป็นภาระให้กับลูกหลานหรือคนอื่นๆผมเชื่อแน่ว่าคงไม่มีใครปรารถนาแบบนั้นแน่ๆครับนะฮะท่านเชื่อไหมครับว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงสภาวะแบบนั้นได้โดยการเตรียมตัวให้พร้อมกับอนาคตเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพต่างๆโดยเฉพาะโรคเสื่อมครับ อย่าปล่อยให้ธรรมชาติดูแลอย่างเดียวครับคงไม่พอนะครับเพราะว่าลำพังธรรมชาติก็เอาตัวไม่ตัวไม่รอดอยู่แล้วนะครับเราต้องมีตัวช่วยครับอาหารเสริมคือตัวช่วยที่ดีสุดครับในเวลานี้ เขาจะช่วยให้เราแก่ช้าสุขภาพดีผิวพรรณดีลดความเสี่ยงในการเกิดโรคแห่งความเสื่อมต่างๆครับผมขอแนะนำสมุนไพรแห่งความหวังตังถั่งซาร์นอลังการแห่งสมุนไพรตำนานบทใหม่ของสมุนไพรเพื่อการดูแลสุขภาพเต็มแม็กเต็มเม็ดเข้มข้นเห็นผลเร็ว เราจะเก็บเงินไว้เยอะๆเพื่อเอาไปนอนโรงพยาบาลหรือจะแบ่งเงินบางส่วนเล็กๆน้อยๆครับซื้อตังถั่งซาร์นดูแลสุขภาพเพื่อเราจะได้เป็นคนสูงอายุที่มีสุขภาพดีท่านผู้ฟังเลือกได้ครับแล้วผมว่าฉลาดที่จะเลือกด้วย
สอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่